พี่น้องชาวไร่อ้อย ระวัง ขายอ้อยนอกโควต้า กลโกงเครนรับซื้ออ้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแจ้งเตือนพี่น้องชาวไร่อ้อยพึงระวังนะครับ กับราคารับซื้ออ้อยสดตามลานรับซื้อหรือเครนรับซื้ออ้อยนะครับ ที่ราคาสูงกว่าทางโรงงานนะครับ สูงกว่าทางราชการประกาศนะครับสำหรับในปีนี้นะครับลานรับซื้อต่างๆนะครับ ให้ราคาสูงตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาซื้ออ้อยหน้าลานหรือเครนรับซื้ออ้อย หรือซื้ออ้อยโดยตรงจากไร่นะครับ ที่ใช้แรงงานรับจ้างตัดอ้อย มีราคาอ้อยสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้น ชาวไร่อ้อยต้องพึงระมัดระวังนะครับ อาจต้องขอเงื่อนไข รับเงินสดหรือโอนเงินทันทีนะครับ ต้องมีข้อตกลงนะครับ ต้องมีการจ่ายเงินทันทีนะครับ รับเงินสดหรือโอนเงินทันทีเพื่อลดความเสี่ยงถูกโกงค่าอ้อยอาจได้เงินไม่ครบตามจำนวนเที่ยวของรถที่ส่งอ้อยจริงๆนะครับ อย่างเช่นที่มีการมาซื้ออ้อยในแปลงนะครับ ในสวนโดยตรงนะครับ คือมีการตกลงกันว่าจ่ายเป็นเที่ยวเป็นเที่ยวนะครับ แต่ละเที่ยวละเที่ยวนะครับสำหรับค่าอ้อยนะครับ ซึ่งมีการแบ่งปันระหว่างคนซื้อและชาวสวนนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ตกลงกันนะครับก็พึงดูให้ดีนะครับ อาจจะโดนโกงนะครับ โดนโกงเที่ยวของรถที่ส่งอ้อยนั่นเองนะครับ ราคาอ้อยที่สูงนี้อาจเป็นกับดักให้นำอ้อยมาส่งลาน หรือให้เข้ามาตัดอ้อยถึงแปลง การขายขาดอ้อยโดยไม่เข้าโควต้าของชาวไร่ หรือการตัดขึ้นรถบรรทุกขนออกจากไร่โดยแอบเปลี่ยนชื่อทำให้ได้อ้อยไม่ครบ ความเชื่อใจและไว้วางใจสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยและคนรับซื้อเป็นความเสี่ยงเป็นเรื่องเคยมีมานาน และมีเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่และเป็นมาตลอดทุกปีนะครับ กับกับดักนี้นะครับที่มีการตัดอ้อยขึ้นรถขนไปขายที่มีข้อตกลงระหว่างเที่ยวนะครับ แต่ก็ถูกโกงนะครับ ก็เคยมีมาตลอดนะครับ ทุกปีในหลายพื้นที่และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับกลโกงของเครนรับซื้ออ้อยต่างๆนะครับ ก็พึงระวังพึงดูให้ดีนะครับสำหรับการขายนอกโควต้าของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่อยากได้เงินสดนั่นเองนะครับ ก็พึงระวังนะครับสำหรับการผลิตอ้อย และน้ำตาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ช่วงที่เปิดหีบตั้งแต่ วันที่ สิบ ธันวาคมเป็นต้นมานะครับ จนถึงวันที่ สาม มกราคม หกสี่ มีอ้อยเข้าหีบแล้วจำนวน สิบล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัน มีอ้อยสด แปดสิบจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โดยตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม นะครับ โรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศก็เปิดหีบและผลิตน้ำตาลครบทุกโรงงานน้ำตาลแล้วนะครับสำหรับในปีนี้นะครับในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ นะครับโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งก็เปิดหีบ ผลิตน้ำตาลหีบอ้อยแล้วเรียบร้อยนะครับทุกโรงงานน้ำตาลนะครับ ก็พึงระวังนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ